เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น คืนให้แม่ตั๊กแสดงความบริสุทธิ์ใจพบตำรวจ ประกาศคืนกำไลหรู เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น คืนให้แม่ตั๊กแสดงความบริสุทธิ์หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบ้านพักของนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรนะคะ หรือแม่ตั๊กและนายการพล เรืองอารามหรือป่าเบีย จากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวแม่ตั๊กและป่าเบียไปสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันโฆษณา โดยใช้ข้อความที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค ร่วมกันเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด สภาพคุณภาพปริมาณ หรือสาระสำคัญประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ไม่ว่าจะเป็นของตนหรือของผู้อื่น โฆษณาหรือใช้ฉลากที่มีข้อความอันเป็นเท็จ หรือข้อควรรู้อยู่ว่าอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด โดยทั้งแม่ตั๊กและป๋าเบียร์มีอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด พร้อมให้การปฏิเสธพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวโดยเตรียมควบคุมตัวส่งศาลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งก็เป็นวันนี้นะคะ ในส่วนของรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย วันนี้เป็นเรื่องของทองแม่ตั๊กที่ต่อเนื่องมาถึง อี พี หก จากเรื่องไลฟ์ขายทอง ก่อนจะลุกลามบานปลายไปถึงการขุดคุยไปในหลายเรื่องและนำมาสู่ตำรวจเข้าจับกุม รายการวันนี้เจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเข้าร่วมพูดคุยในรายการ หลังเคยไปไลฟ์ขายกับแม่ตั๊กและเคยมีประเด็นกันมาหลายเรื่อง ช่วงนี้เจนนี่รัชนกเล่าถึงเรื่องกำไลข้อมือแบรนด์เนมที่แม่ตั๊กซื้อให้ แต่เป็นการถ่ายคอนเทนต์ตอนพาไปซื้อแล้วไปลงในช่องต่างๆ โดยเจนนี่รัชนกยืนยันว่ากำไลอันนี้เขาให้จริงแต่ตอนนี้เจนนี่ยืนยันว่าจะคืนกำไลให้กับแม่ตั๊กและจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อตำรวจ ว่าตนและยิวไม่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำความผิดต่างๆค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการประกาศตัวชัดนะคะ ไม่มีส่วนรู้เห็นนะคะ โดยการคืนกำไรนั้นให้แก่แม่ตั๊กนะคะ เพราะแม่ตั๊กเป็นคนซื้อให้ เจ้าตัวก็ไม่อยากจะมีความผิด ไม่อยากจะได้ชื่อว่าร่วมกันนะคะโดยคืนกำไรนั้นดีกว่าที่เราจะไปมีเอี่ยวนะคะ ถือเป็นการตัดสินใจที่รอบคอบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เราไม่ควรจะมีส่วนกับเขา เราไม่ควรรับอะไรจากเขาของฟรีไม่มีในโลก ถ้าเรารับแล้วอย่างน้อยเราก็เหมือนว่าเรามีความผิดร่วมกันกับเขา เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆเลยค่ะ เราไปชมภาพของเขาพร้อมๆกันเลยนะคะ